ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Praew Talk สองพันยี่สิบห้า นะครับ The Empowering นะครับ Conversation นั่นเอง เป็นงาน talk นะครับที่สร้างแรงบันดาลใจ
เราก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเพื่อสังคมนะครับ เราไม่ได้ทำหน้าที่แค่ศูนย์การค้านะฮะ เราทำหน้าที่เป็นที่ที่ให้ทุกคนมาใช้ชีวิต แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดี แล้วก็คิดว่างาน Praew Talk เนี่ยก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับคนที่มาเดินในศูนย์การค้า ก็อยากจะเชิญท่านมามาฟังนะครับ ข้อความของเขาเนี่ยเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตของเราได้นะครับ
คุณทั้งสองคนมีวิธีการดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองยังไงคะ
ในเรื่องของความเครียดนะครับ อยากให้นึกแบบนี้นะ ความเครียดมันคือการสะสมของหลาย ๆ ปัจจัย
อะไรต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราเป็นคนมีคุณค่าและเราเคารพตัวเองอ่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้แบบสุขภาพจิตเราดีแล้วก็มีคุณค่าในตัวเอง
อันที่เราทุกข์แล้วเราลงมือทำจริงๆอะครับ การที่เราด่าบ้าง การที่เราเดือดร้อนหรือว่าโกรธแค้นแทนคนอื่นนะครับ จะไม่มีทางจบครับผมเรื่องพวกนี้ เพราะมันจะมีเรื่องใหม่ ๆ ที่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ให้เราเสียความเป็นตัวตนไปเรื่อยๆอะครับ
เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเนี่ยเกลียดอะไรแต่เรามักจะเข้าไปเอาตัวคลุกคลีกับสิ่งเหล่านั้น แล้วสุดท้ายคนที่ทุกข์ร้อนที่สุดคือใคร ก็ตัวเราเอง
การเป็นนักอนุรักษ์มันไม่ได้มีขอบเขตว่าคุณต้องดีกับป่าอย่างเดียว คุณดีกับปลาอย่างเดียว คือการเป็นนักอนุรักษ์คือคนที่มีใจที่จะอนุรักษ์ทุกอย่าง
เรามีความฝันไว้อะดีมากเลยครับ มันจะเป็นเหมือนปลายทางที่ไม่รู้เราจะไปถึงวันไหน
อยากให้น้อง ๆ ทุกคนนะครับก้าวออกจาก safe zone หรือ comfort zone ของตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันมีอะไรใหม่ ๆ ที่แบบรอต้อนรับเราอยู่มากเลยครับผม
คนเราอะครับสามารถแบบทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันได้ครับ ถ้าแบบทุกคนแบบมีความตั้งใจมากพอ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างเลย
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
แบบว่าก็จะมีพี่เติ้ลเนี่ยคอยแบบบอกว่าแบบเออได้ไม่เป็นไรแบบเชื่อพี่ทำได้อยู่แล้ว
รู้สึกว่าเราชอบแล้วเราก็รักเสียงของน้อง ใช่มันมันเลยทำให้เราแบบเออเรียนรู้วิธีการร้องหรืออะไรหลาย ๆ อย่างจากน้อง
บางทีเราอาจจะต้องมองไปข้างหน้าอยู่กับปัจจุบันและมีความสุขกับปัจจุบันและทำปัจจุบันและอนาคตให้มันดีค่ะ เพราะว่าอดีตเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปแก้ไขมันได้แล้วนะคะ
จงบอกตัวเองแล้วเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าไม่เป็นไรเราจะผ่านมันได้ ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเองแววเชื่อว่าปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกอยู่เสมอค่ะ